โอเคครับสวัสดีครับสิทธิชัยครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับพูดถึงความพร้อมครับที่จะต่อยเช้าวันเสาร์นี้นะในศึกวันไฟในสามศูนย์
สำหรับความพร้อมครั้งนี้ก็อ่าพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมการฟิตซ้อมก็เต็มที่ครับผมเพราะว่า ไฟต์นี้ก็ซ้อมนานหน่อยครับผมเพราะว่าเจอกับน้องมวยที่อ่าค่อนข้างตัวใหญ่ครับผมแล้วก็ น้องมวยที่แข็งแกร่งครับผมก็ต้องซ้อมนานครับ
จากไฟล่าสุดที่เมย์ต่อยปลายปีธันวา
ครับ
เก็บตัวฟิตซ้อมคนนี้ที่เมย์บอกว่านานนี้ประมาณกี่สัปดาห์กี่เดือนได้ครับ
ประมาณเกือบสองเดือนครับผมครับ
คราวนี้เรียกว่ามาเป็น นักชกคนแรกครับที่ต้องมารับน้องที่เพิ่งขึ้นมาอย่างนิโคคาริโล
ครับ ครับผม
ทันทีที่ทราบว่าจะต้องเจอกับทางนิโคมีความรู้สึกยังไงบ้างครับเมย์
ก็ ที่ได้เจอกับนิโคนะครับก็รู้สึกอ่าดีใจครับผมแต่ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่เพราะว่าผมเป็นนักชกที่ต้อนรับน้องใหม่ตลอดครับผมเพราะว่ามีน้องใหม่มาผมก็ต้อนรับตลอดครับผม แต่ก็เจอนิโคก็เซอร์ไพรส์ครับผมว่าเขาเป็นนักชกที่ขึ้นมา รุ่นเฟเธอร์เวทครับผมก็มีการต้อนรับก็ให้ผมต้อนรับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับผมที่ได้ต้อนรับนิโค ขึ้นมาเฟเธอร์เวทครับผม ครับ
เหมือนที่ผ่านมาฮะนิโคจะโชว์ผลงานได้ได้ดี
ครับ
ระดับดีเยี่ยมเลยนะเพิ่งจะมาก็ไฟหลังนี่เองในการแพ้ให้กับนาบิลนะเมย์
ครับผม ครับ
ในการขยับ weight ของของนิโคขึ้นมาเฟเธอร์เวท
ครับ
คิดว่านี่เป็นจุดแข็งหรือจุดด้อยของเขาครับ
การขยับขึ้นมาของนิโครุ่นรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับก็ผมคิดว่าก็เป็นจุดแข็งของเขาเพราะว่าเขาเป็นนักชกที่ค่อนข้างตัวใหญ่อยู่แล้วคือกำพันเขาเป็นคนที่อ่ากล้ามเนื้อรูปร่างดีอยู่แล้วครับผมก็ผมคิดว่าแต่อาจจะ ผมคิดว่าอาจจะช้าเพราะว่าเขา เพิ่มน้ำหนักตัวขึ้นมาอาจจะทำให้ช้าลงเขายังปรับตัวไม่ไม่ได้เท่าไหร่ครับผมคิดว่าน่าจะช้า ลงกว่าเดิมครับผม
คือเมย์กำลังจะบอกว่าสองจุดที่อาจจะเป็นผลเสียเขาไอ้ผลดีเรารู้แล้วคือเขาอาจจะเต็ม
ครับ ใช่ ใช่
weight ขึ้นเนาะ
ใช่ใช่ครับผม
ไอ้ผลเสียที่มองที่เมย์มองก็คือเรื่องของ speed จังหวะเพราะปกติเขาอยู่แบนตัมเวทก็ช้านะผมก็ถือว่าช้านะ
ใช่ speed ใช่ครับจังหวะ ก็ก็ถือว่ายังไม่ช้าเท่าไหร่ครับผมแต่ว่าถ้าใช่ครับผมก็ก็ถือว่าเร็วอยู่ครับหมัดเขาเป็นธรรมชาติออกแบบเป็นธรรมชาติ
ก็น่าจะ เอายังไม่ช้าเท่าไหร่ อืม อืม
ไม่ได้แบบเก่งเท่าไหร่ครับผม
ครับ
ครับ
แต่พอมาเป็นเฟเธอร์เวทนี่ก็อาจจะช้าไปอีก
ใช่ถ้าเป็นเฟเธอร์เวทอาจจะช้าลงไปอีกครับเพราะว่าเพิ่มน้ำหนักขึ้นมา
ช้าลงไปหน่อยนะ
ทำให้กล้ามเนื้อมันก็ค่อนข้างจะแบบอ่าขยับตัวได้ช้าขึ้นอย่างเงี้ยครับผมครับ
อืม
ครับ
เหมือนปลามันเปลี่ยนน้ำฮะมันมันปรับ <laughs> มันปรับ มันปรับมันปรับ weight นะฮะจากจากแบนตัมมาเฟเธอร์เนี่ย
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับเหมือนปลาเป็นน้ำใช่
ตรงสภาวะการอย่างเงี้ย มันมันปัญหาสำคัญเลยไหม
มันก็มีปัญหาบ้างครับผมแต่มันอยู่ที่การปรับตัวครับผม แต่อยู่ที่การปรับตัวของนักชกแต่ละคนเพราะว่าแล้วก็สไตล์ของแต่ละคนด้วยไม่เหมือนกันครับครับ
อืมจุดนี้มันต้องวัดแล้วเนาะ
ใช่ครับจุดนี้ก็ต้องวัดกันบนเวทีครับ ครับ
เหมือนในโลกโซเชียลจะเผยรูปอะฮะรูปของนิโคฮะเหมือนโอ้โหใหญ่มากบึกบักมากเลย
ครับผม ครับ
อะตรงนี้ เมย์ว่าไง
จริงๆก็ ก็ดูเขาก็น่ากลัวนะครับแต่ว่าการชกมวยมันไม่ได้อยู่ที่กำลังครับผมมันอยู่การที่ใช้สมองแล้วก็อ่าประสบการณ์แล้วก็ไหวพริบครับผมถ้าใช้กำลังอย่างเดียวก็สู้สู้ไม่ได้ครับผมคิดว่าน่าจะเอาอยู่ครับครับ
อืม คือมันก็ไม่ได้แข่งเพราะกายนะ
ใช่ใช่ครับผมไม่ได้แข่งบล็อกไก่ครับผมคิดว่าเอาอยู่ครับ
อืมคิดว่ามั่นใจนะน่าจะเอาอยู่แต่ทีนี้เหมือนประมาณความเชื่อถืออัตราความเชื่อถือนะ
ครับผม ครับ
ให้เมย์ไปลองค่อนข้างพอสมควรเลยนะ
ครับ
สามต่อหนึ่งเนี้ยเมย์เมย์คิดยังไงครับ
ครับ ก็ก็ดีครับผมไม่ไม่กดดันครับผมเพราะว่าเขามองเราเป็นรองเราก็สามารถเซอร์ไพรส์ได้ครับผมเซอร์ไพรส์เราสามารถหมัดมวยมันไม่มีอะไรแน่นอนครับผมยิ่งเป็นนวมเล็กก็ ไม่มีคำว่าแน่นอนครับผมมีมันเป็นกล้วยปิ้งครับผมพลิกไปพลิกมาได้ครับผม เราโดนเขาได้แล้วก็เขาอาจจะโดนเราก็ได้เหมือนกันครับผมไม่ไม่มีอะไรแน่นอนครับผมอยู่ที่บนเวทีแล้วก็ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอยู่บนเวทีครับครับ
เออที่ผ่านมาที่ผ่านมาเหมือนว่าฟอร์มของเมย์เองก็จะมีแบบชนะสลับแพ้อะไรประมาณเนี้ยเหมือนฟอร์มมันอาจจะ
ครับผม
จะสวิงไปสวิงมาอันนี้อันนี้อันนี้เป็นไงบ้างครับกับฟอร์มที่ผ่านมาของเรา
ครับ ก็ จากฟอร์มที่ผ่านมาก็มีแพ้บ้างมีชนะบ้างครับผมตามอ่า ตามอ่า ระยะเวลาที่เราชกมวยมาครับผมก็ค่อนข้างนานแล้ว ทำให้เราแบบมีแพ้บ้างมีชนะบ้างครับก็ ไม่มีใครชนะตลอด <laughs> ไม่มีใครแพ้ตลอดครับผมก็มีมีแพ้มีชนะใจจริงๆก็ไม่อยากแพ้ครับผมแต่ว่าอ่าอยู่ที่สภาพร่างกายของเราว่าเราจะแข็งแกร่งเราก็สู้กับ อ่านักชกคนนั้นยังไงแล้วก็จะเอาชนะได้ยังไงแพ้ยังไงครับผมก็กลับมาแก้ไขแล้วมาฝึกซ้อมใหม่ ก็กลับไปสู้ใหม่ครับผมครับ
อืม
ครับ
คิดว่าในไฟนี้เป็นไงครับความมั่นใจ
คิดว่าในไฟล์นี้ก็ก็มั่นใจเต็มร้อยครับผมเพราะว่า เจอกับนิโคค่อนข้างอ่าเขาก็เนาะก็แกร่งก็หนักอะครับแต่ว่าเราก็พร้อมไปสู้กับเขา เขาขยับขึ้นมาก็พร้อมที่จะ ประกบประกบมาก็พร้อมเจอกับเขาครับเพราะว่า เราก็พร้อมที่จะชกมวยนะครับผมชกมวยกับเขา แล้วเขาก็พร้อมที่ชกกับเราก็ไม่เป็นไรครับมาเจอกันบนเวทีเราก็สู้กันแบบเกมกีฬาลูกผู้ชายเต็มที่ครับผม ครับ
ถึงตอนนี้แล้วพูดถึงนะฮะก่อนหน้านี้
ครับ
เมย์ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะ
ครับ
ในการชกในรูปแบบคิกบ็อกซิ่งคราวนี้มันเปลี่ยนกติกา
ครับผม
มาชกในแบบมวยไทยเป็นไงครับตอนนี้มวยไทยสำหรับเราแล้วเป็นยังไงมันเข้าที่เข้าทาง สำหรับเราหรือยังครับหรือต้องเพิ่มเติมอะไรอีก
ก็จริงๆจริงๆอ่าชกมวยไทยก็มันก็อ่ามันก็ไม่ได้ถนัดสำหรับเรามากเท่าไหร่ครับผมเพราะว่าเราชกกับคิกบ็อกซิ่งมาค่อนข้างหลายปีเป็นสิบกว่าปีแล้วเรากลับมาชกมวยไทยอีก แต่มันก็รู้สึกสนุกครับผมสนุกแล้วก็ เหมือนแบบว่าเป็นความท้าทายของเราครับแบบว่าเรากลับมาชกมวยไทยอีกครั้งเราก็สามารถทำได้ครับผมไม่ใช่อ่าชกแต่คิกบ็อกซิ่งอย่างเดียว เราก็สามารถอ่าชกมวยไทยได้ชกคิกบ็อกซิ่งได้สลับกันไปเพราะว่าเราเป็นนักมวยไทย เราไม่ชกมวยไทยเราก็ไม่รู้จะทำอะไรครับผมก็ต้องชกมวยไทย <laughs> คิกบ็อกซิ่งมาแล้วก็ชกมวยไทยแล้วก็ชกครับผมผมชกทั้งสองอย่างครับ
พูดถึงความยากง่ายในการต่อยกติกามวยไทยแล้วก็คิกบ็อกซิ่งของเมย์มันมันต่างกันไหมครับเรื่องของการออกอาวุธการเตรียมตัวการปรับตัวในการซ้อมครับเมย์
ครับ จริงๆมันก็เอ่อค่อนข้างอ่าแตกต่างกันนะครับแต่ว่ามันก็ ไม่ไม่ไม่แตกต่างกันมากคล้ายๆกันครับผมแต่ว่ามวยไทยมันจะ เอ่อคิกบ็อกซิ่งมันจะละเอียดกว่ามวยไทยครับผมการออกอาวุธการ ห้ามนู่นห้ามนี่มันก็ทำให้แบบ รู้สึกบางคนอ่าชกชกยังไม่ถนัด คิกบ็อกซิ่งเท่าไหร่ก็ทำให้รู้สึกอึดอัดแล้วก็อาวุธออกอาวุธไม่เป็นธรรมชาติของตัวเองครับผม ต้องอ่าอาศัยอ่าความเคยชินแล้วก็ประสบการณ์ที่เราเคยชกมาแล้วก็ การซ้อมการอะไรอย่างเงี้ยครับผมซ้อมคิกบ็อกซิ่งมาโดยตลอดหรือจะปรับเปลี่ยนมวยไทยก็ต้องมวยไทยตลอดอย่างนี้ครับกลับไปกลับมามันก็ทำให้รู้สึกพะวง หน้าพะวงหลัง แต่ไม่เป็นไรครับแต่ว่าเราก็
อืม
จัดการกับมันได้ครับผมมันอยู่ที่การจัดการของตัวเราเองและระเบียบวินัยของตัวเองว่าเราจะจัดการยังไงจะ ฝึกซ้อมยังไงสู้ยังไงครับผม
แล้วอย่างไฟท์ที่ผ่านๆมาเนาะที่มีต่อยกติกามวยไทย
ครับ
รู้สึกว่าตัวเองจะต้องพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงในจุดไหนบ้าง
ก็ ที่ผ่านมาต่อยมวยไทยก็ต้องปรับปรุงเรื่องความแข็งแกร่งครับผมเพราะว่ามวยไทยมัน ต้องใช้ความแข็งแกร่งของร่างกายเพราะว่าอาวุธ เราไม่ได้เขาไม่ได้ห้ามอาวุธที่เขาจำกัดนะครับเขาออกอาวุธได้ตลอดทุกอย่างครับเราสามารถใส่ได้ทุกอย่าง พอดีเราชกกติกาคิกบ็อกซิ่งมานานทำให้เราแบบ อ่าไม่ได้ออกอาวุธที่ ที่ที่ที่เขาห้ามครับที่เขาห้ามเงี้ยเราก็ต้องแบบเพิ่มเพิ่มพลังเข้าไปอีกทำให้เรารู้สึก ทำให้เหนื่อยเร็วครับเหนื่อยเร็วแล้วก็ต้องกลับมาฝึกซ้อมอันไอ้ที่ไอ้ที่เขาห้ามที่ที่เขาห้ามครับกลับมาใช้ให้มันชินแล้วให้มัน อ่าคล่องแคล่ว ในร่างกายของตัวเองครับเพื่อที่จะได้สู้กับเขาได้
อืม
ประมาณนั้น
คราวนี้พูดถึงเรื่องของกติกาคิกบ็อกซิ่งของเมย์รู้สึกว่าหยุดคิกบ็อกซิ่งไปนานแล้วมั้งช่วงหลังๆนี่รู้สึกจะต่อยแต่มวยไทย็
ใช่ครับ ก ก็ตั้งแต่ชกกับโนอิริก็ ปีที่แล้วครับปีที่แล้วปีที่แล้วก็
อ๋อ
หยุดหยุดคิกบ็อกซิ่งมาแล้วก็มวยไทยโดยตลอดทีนี้ครับ
เอ๊ะพูดถึงโนอิริเนาะ
ครับผม
พี่ก็เพิ่งได้มีโอกาสไปคุยกับเขามาเมื่อสัปดาห์ก่อนเขาก็บอกว่า
ครับ
หนึ่งในรุ่นเนี้ยที่เพิ่งที่เขาเพิ่งจะได้แชมป์เฉพาะกาลมาเขาบอกว่าเขาก็อยากจะมีโอกาส ล้างมือล้างตากับเมย์เหมือนกันเพราะเขาก็เป็นคนแรกที่มาเปิดตัวในรายการรันแพ้กับเมย์เห็นพัฒนาการของโนอิริยังไงบ้างครับหลังๆ
ครับผม ครับ ก็ที่ชกกับโนอิริครั้งที่ผ่านมาเขาก็ ตอนนั้นเขาเพิ่งอ่าเข้ามาชกวันครั้งแรกเขาก็ยังรู้สึกแบบเก่งๆยังยังประหม่าอยู่ครับผมคิดว่าเขายังออกอาวุธไม่ไม่ได้เต็มที่เขายังแบบ เหมือนแบบคนตื่นสนามอยู่ครับเพราะว่าเขาเพิ่งชกเข้ามาวันแล้วคนก็คนดูก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำให้เขากดดันตัวเองยังออกอาวุธไม่ ไม่ไม่เป็นธรรมชาติเท่าไหร่เขาก็เริ่มพอไฟหลังๆเขาก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นครับผม ก็ ที่ผมชกกับเขาก็ถ้าเขาจะกลับมาชกกับผมอีกก็ผมก็พร้อมที่จะสู้กับเขาครับเพราะว่า โนอิริก็เป็นระดับแชมป์เราก็ อยากอยากชิงแชมป์กับเขาครับเพราะว่าเขาเป็นแชมป์แล้ว <laughs> ครับผมมีครับมี
อย่างไฟท์อย่างไฟท์ล่าสุดเนาะเมย์น่าจะได้ดูที่ต่อยกับตะวันฉาย
ครับผม ครับผม ใช่ครับ ครับ
รูปเกมวันนั้นเกิดการผิดพลาดยังไงกับของทางด้านตะวันฉายที่ไปพลิกเรียกว่าสนั่นเลยในค่อนข้างที่จะพลิกล็อกพอสมควรที่พลิกแพ้น็อกกับโนริ
ก็ไฟนั้นไฟโนอิริกับตะวันฉายผมก็มองว่าอ่า ตะวันฉายอ่ายังเก่งๆอยู่ครับผมเก่งๆกับกติกาของคิกบ็อกซิ่งอยู่ยังออกอาวุธยัง ยังยังไม่เป็นธรรมชาติเท่าไหร่เขาเหมือนแบบ อ่าเขาเรียกอะไรนะระบบป้องกันตัวเขายังไม่ไม่ค่อยแข็งแข็งแกร่งเท่าไหร่แล้วก็ จำกัดอาวุธด้วยที่เขาอาวุธของเขาคือแบบ มวยไทยเขาคือเขาใส่ได้เต็มที่ใส่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าคิกบ็อกซิ่งเขาก็ยังคิดอยู่ว่าเฮ้ยจะออกอันนี้ดีไหมจะออกอันนั้นดีไหมแบบว่าเขายังแบบว่าเขายังลังเลอยู่ครับว่าจะออกอาวุธที่เขาถนัดไหมอะไรอย่างนี้ครับผม
ฐานะ
ผมว่า
ครับ
กลับไปเขาคงฝึกฝนอย่างกลับมาผมว่ายังไงก็เขาก็กลับมาได้ครับเพราะว่าอายุยังน้อยแล้วก็ อ่าประสบการณ์เขาก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆผมคิดว่ายังไงยังไงก็น่าจะกลับมาได้ครับครับ
คิดว่าในฐานะที่เมย์แล้วก็ต่อยต่างประเทศบ่อยเรื่องของสภาพอากาศทีนี้มันมีผลต่อนักกีฬาไทยไหมที่ไปต่อยในสถานที่ที่แบบอากาศค่อนข้างเย็น
สภาพอากาศก็มีผลประมาณเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับเพราะว่า อากาศเขาจะไม่เหมือนอากาศเมืองไทยครับผม อากาศเขาจะเป็นแห้งๆแล้วก็ทำให้เราแบบรู้สึกอ่อนแรงเร็วอะครับเมืองไทยยังแบบรู้สึกเพราะว่าเราเกิดมาเมืองไทยเนาะเราก็สูดอากาศมาตั้งแต่เด็กอะครับพอเรากลับไปเปลี่ยนสภาพอากาศต่างประเทศเนี่ยทำให้แบบ ร่างกายมันแบบ มันมันหมดเร็วอะครับร่างกายมันหมดเร็วถึงจะซ้อมไปดีขนาดไหนมันก็หมดเร็ว มันอยู่ที่การอ่า เคยชินของร่างกายว่าเราเคยชกที่นั่นบ่อยไหมว่าหรือว่าเราทำการบ้านดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
เออ ถ้าพูดถึงในไฟท์ที่โนอิริ
ครับ
ชกกับตะวันฉายเนาะ
ครับผม
ในความเป็นโนอิริอะไรน่ากลัวที่สุดครับ
จริงๆโนอิริมีความน่ากลัวก็มีอ่าลูกเตะลูกเตะที่อ่าอันตรายครับผมลูกเตะที่ อ่าไม่เหมือนอ่าลูกเตะ
ใช้ขาเตะ
ของ ใช่ครับเหมือนเตะแบบจิกครับเตะจิกเตะซี่โครงเตะหน้าเตะอะไรเงี้ยวันนั้นผมก็โดนเตะจิกที่ที่ตาครับตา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 สะ ตาขวาเนี่ยครับ โดนเตะเข้าไปนี่ครับทำให้ยกสองครับมองไม่เห็นเหมือนกันมืดเหมือนกันตานี้มืดเลยครับยกสองยกสองผมชกแค่ตาเดียวครับตาตานี้คือแบบมองไม่เห็นชกได้ตาเดียว <laughs> คือเขาเตะเขานี่ครับแล้วก็เตะเข้าลำตัวอย่างเงี้ยครับทำให้เรารู้สึกจุกได้แล้วก็มีหมัด หมัดหมัดชุดนะครับแต่หมัดชุดก็ไม่ไม่หนักเท่าไหร่ แต่มีลูกเตะเนี่ยครับที่อันตรายครับผม
คือเขาใช้มีการสกีกับ กับบริเวณใบหน้าคุณเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับเขาจะเขาจะเตะเข้าแบบเตะจิกอะครับเตะขึ้นแบบเหมือนไม่ใช่มวยไทยอะเตะแบบอะไรของเขาอะไรครับ
แต่แบบเขานะมีการ
<laughs> ครับแบบเตะแบบเขาละเตะเขาแล้วครับครับ
แต่คราวนี้แต่คราวนี้คุณเคยชนะเขายังไงก็ตามแต่คุณเคยชนะเขา
ครับ ครับผม ครับ
สมมุติถ้าเกิดมีโอกาสโคจรมา rematch กันอีกทีเนี่ย คุณมีแผนจะเอาชนะเขาไหม
จริงๆก็ ก็มีแผนเอาชนะนะครับเพราะว่าผมมองว่าเขายัง อ่ายังชกง่ายครับผมไม่ไม่ได้แบบยากยากเท่าไหร่ครับผมแบบเขายังออกอาวุธที่ช้าครับผมทำให้เรามองเห็น แต่ไม่ได้รู้สึกนะครับคือเขาก็พัฒนาดีขึ้นเนี่ยแต่ว่าเราเรารู้ตัวเองดีว่าเรามองเห็นอาวุธเขาอะครับ มีแค่อาวุธที่ลูกเตะ อันตรายเนี่ยครับที่เรามองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่เคยชินกับ การที่โดนเตะแบบนี้เราเคยโดนเตะแต่มวยไทยมาโดยตลอดแต่พอมาโดนเตะแบบนี้ทำให้เรามองไม่เห็นมองไม่ทันบ้างอะไรบ้างครับผมถ้าแก้ลูกนี้ได้ก็ถือว่า ชนะเขาได้ครับผมครับ
กับนิโคครับ
ครับ
ย้อนกลับมานิโคคิดว่าในเช้าวันเสาร์เกมจะจบยังไงครับ
ในวันเสาร์ก็ <laughs> คำถามที่ตอบยาก <laughs> ก็ก็ต้องดูจังหวะครับผม ดูจังหวะแล้วถ้ามีโอกาส โต้ตอบหรือว่าจังหวะที่น็อกได้ก็คือน็อกครับผมเพราะว่าเขาก็มี การป้องกันตัวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมเราก็มองเขาจุดอ่อนเขาคือการป้องกันตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราก็สามารถโต้ตอบเขาเขา ใส่อาวุธใส่เราแน่ครับผมเราก็จะรอป้องกันตัวแล้วก็จะสวนกลับครับผมถ้ามีโอกาสช่องก็คือเราก็ จะพยายามน็อกให้ได้ครับผมครับผมทำเต็มที่ครับ
สำหรับเกมเกมที่เมย์ประเมินไว้ก็คือเขาน่าจะเป็นฝ่ายเดินหาเรา
ใช่ครับเขาเป็นฝ่ายเดินหาเราแน่นอนเพราะว่า เขาจะบดให้เราหมดหมดเพราะว่าเรา เขามองว่าเราอ่า ไม่สดอะครับคือเขาสดอะเขาร่างกายสดคือเขาจะมองว่าเรายังไงจะบดเราให้หมดนะครับเขาจะเดินมาบดเราแน่นอนเราก็เตรียมตั้งรับอย่างดีแล้วก็สวนกลับครับผม แต่พยายามใช้หลักเหลี่ยมใช้สมองชกครับผมไม่ใช้กำลังอย่างเดียวครับ
แต่แต่เมย์มีทีเด็ดไว้สำหรับเซอร์ไพรส์อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็มีทีเด็ดครับมีลูกสวนกลับที่ต้อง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 จัดจ้านต้องชัดเจนนะครับผม ครับพี่
โอเคเมย์สุดท้ายแล้วครับฝากอะไรถึงแฟนๆที่รอชมรอเชียร์เมย์เสาร์นี้ครับผม
ครับ ก็อยากฝากแฟนๆนะครับผมก็ช่วยเชียร์ช่วยให้กำลังใจผมด้วยนะครับวันที่วันเสาร์ที่ห้านี่นะครับผมก็ห้าเมษายนนี้ครับก็ศึกไฟไนท์นะครับก็ อยากให้ไปชมกันที่สนามหรือใครไปไม่ได้ก็ขอให้ชมทางทีวีก็ได้ครับผม ให้กำลังใจนักมวยไทยแล้วก็นักกีฬาทุกคนครับผมผมก็ ซ้อมมาเต็มที่ ชกพยายามจะเอาชนะให้ได้ครับผมเพราะว่าเจอกับนิโคก็ฝากกำลังใจแฟนมวยช่วยเสียงเชียร์ให้ดังๆครับผมผมจะเอาชนะให้ได้ครับครับ
โอเคครับเมย์ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเมย์ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ